พวกเขาไปถึงโยเซมิตี้ไหม คุณว่าถึงหรือยัง
ผมไม่รู้
ฉันต้องเออ ฉันต้องโทรไปหาจอห์นค่ะเราต้องโทรละ
เป็นไรเครี่ เครี่คุณทำอะไรอ่ะ
เออโทรศัพท์เสียค่ะ
เกิดเรื่องอะไรอ่ะ
มีคนไม่ไปโยเซมิตี้
ฮะ เครี่ คุณจะทำอะไรอ่ะ
ฉันจะออกไปหาจอห์นค่ะ
นี่นี่นี่คุณจะบ้าใหญ่แล้ว
ฉันก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกัน โอ้พระเจ้า
เทนหก โอ้
รอนนี่โทรศัพท์เสีย
ทราบแล้วเดี๋ยวรถใครไม่รู้มาจอดหน้าประตูแต่ไม่มีวี่แววของการบุกรุกเลย
แย่แล้ว
เอาแต่นะใจเย็นอย่าดีตอนไปก่อนไข้เลยนะทำใจดีไว้ก่อนเถอะนะ
ฉันจะไปหาจอห์นกับเด็กๆคุณซ่อมโทรศัพท์แล้วก็ไปเจอกันที่ประตูนะโอเคไหม
ไปไปไป
ชาลี ชาลี อยู่ที่ไหนจ๊ะชาลีเรารออยู่นะ ชาลี ไม่เกรงใจกันเลยเนี่ยแอบไปฉลองคนเดียวโต๊ะพร้อมแล้วนะ ชาลี
เซอร์ไพรส์ได้ตัวแล้ว
ว้าว
เจอแต่แก้วไม่เจอที่เปิดอะ
ไปเร็วหิวแล้วจะไปไหนอีกล่ะ
ไปดูข้างบนผมมีที่เปิด เดี๋ยวก็ลงมาแล้ว
ชาลีก็
เวน หวัดดี
บ้าที่สุดเลย เปิดไฟนะชาลี ห้ามมีเซ็กซ์จนกว่าฉันจะอิ่ม บ้าชะมัดเลย ชาลี ชาลี นี่นายจะ อ๋ออ๋ออ๋อไม่ ไม่ไม่ไม่โอ้คุณพระช่วยอ๋อช่วยด้วยช่วยด้วย ไป ไป